อะไรวะ แดงๆ อะไรวะน่ะ
ไม่รู้สิ เอาล่ะ ไม่ได้อะไรคือโดนพี่ชีพ อย่า ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากทำให้พวกมันโกรธมากขึ้น
ข้างล่างนั่นยังอยู่อีกเหรอ ตัวเดโมนิก
ใครไม่รู้เนี่ย
ปัญหามันก็ดันมีอยู่ว่า ไม่รู้ว่าจะไปหากิ้งก่าจากไหนนี่แหละ อยากได้ toxic สักตัวหนึ่ง
ไม่ได้ตัวคืนมาเลย
อะไรวะเนี่ย TNT เหรอ โอ้ยเหี้ยนะ ยิงแรงจังวะ เวอร์จัด ยิงเป็นแสนเลยเหรอ
กี่เปอร์เซ็นต์ ก็บอกนี่โคตรถูกครับถูกชิบหาย
ถ้าเป็นงี้ก็พอ ถ้าเป็นงี้ก็พอมีหวัง
ใช้กระสุนก็ถูกด้วย
โอ้มันต้องใช้ Toxic Hero ในการ มที่ราคา Toxic Kibble ให้หน่อยได้ปะ เฮ้ยตัวเมียด้วย ไม่แต่ลาเวนเดอร์มันมาแล้วมันออกลูกอะ
ใช่สิ
เอาลูกเป็นตัว ไข่ได้ไหมอะแบบลองเบ่งไข่สักครั้ง <laughs>
พวกซิกฮิปโปแครอทแล้วก็ไฟเบอร์ ถ้าไม่มีแครอท
กินเฮากินเฮาน่าจะโตละ
ดูในมันแต่ในมันคือแครอทวะ
เปิดไปทุกอัน มันเป็นเหมือนมีอะไรปักพื้นอยู่เขาก็เพิ่งเถอะ
โอ้ยค่อยชื่นใจมาหน่อยมีปืนที่ยิงหลักแสน
เอาเรื่อง
แล้วก็สู้บอสหลัก300 ล้านได้ไหว
เออ เห็นแมนตีคอยังเห็นแล้ว
วะ
เคยเห็นแมนตีคอไอ้นี่ยังตัวเบิ่มๆอ่ะ
ยังเนี่ยได้เท่าไหร่
มันดี
วางชื่นใจดิ
จำไม่ได้แต่มัน despawn ไปละ ไอ้ที่ตัวแม่งเท่าเกาะ
พวก สูงในเฮียเดินไม่ต่ำกว่า1,000 ล้านแน่นอน
แม่งโคตรเยอะอะ
ร้อย 300 ล้านก็มีมาแล้ว
เออนั่นน่าจะ300 ล้านนะมั้ง อันนี้เรียกอะไรนะบูจิมเหรอ
คูจิม
เออบูจิม
เอาเยียนทอกซิกิโบ
อันเดียวก็ได้มั้งนะหรือถ้าได้สองก็สอง
ได้3 วัน
สามก็ได้เพื่อพลาด อ๋อแล้วก็นี่เขาเปลี่ยน
มันเอาไข่ธรรมดาทำกิบโบได้เลย เย็ดเคแล้วหมดอายุใน2
ใช่นี่เขา
วัน อีก3 วัน
เย่มาก เอาใส่ไอ้นั่นไว้ด้วยมั้งตู้เหม็น
คือตู้เหม็นไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลยบอกแค่นี้แหละ
มันต้อง จริงเหรอตู้เหม็นบวกกับปลา ต้องใส่ความเรื่องไปด้วยนะ
เอาละ
เออไม่งั้นไม่ทำงาน
เข้ามาละ เอาไปว่าสปาร์คมันเอา
เอาไว้ครับ
อ่ะมาเย็นละ
โอเค
โอ้น้องปืนไหนตัวไหนเจียว
ข้างล่างข้างล่างมีไบโอนิกเล่นแต่เวลไม่เยอะ
เขาวันนั้นเนี่ยมาที่เนี่ยเราก็เจอ โดนออนไลน์เลย
<laughs> เรื่อง เนี่ยลาเวนเดอร์แม่งเฮ้ย อยู่ด้วยกันอุ้ย ชีวิตที่หมายนี่แหละเหตุผลที่เขาไม่ยอมไม่อยาก
ไอ้ที่ยังกินโมส้นตีนนี่มันตีผมไม่โดนตีที่เขาเลย
มาเร็วมาเร็วมาเร็วไปอยู่ไหนกัน นี่เลยของดีเลยไอ้หนู เวล10ด้วยอ่ะ3บอกเนี่ย
เพราะอยาก เราใช้ไอ้มงกุฎแม่ส่งไอ้กิโลกลับบ้านได้
ไอ้วงกลมคืออะไรอ่ะ
แบบตัว กู teleport ที่ว่าเดินออกมาจากวงแล้วส่งให้ไอ้กิโลกลับบ้าน
อ๋อเอาว่ะ
เพื่อความปลอดภัยของกิโล
เออ เฟี้ยวว่ะ
ขุดเสร็จแล้วก็ส่งแม่งกลับ
อ้าว ไอ้เด็กเหี้ยนี่
โอ้โนเน็ต
ทำตัวไม่น่ารักเลย
โนเน็ตโนเน็ต เยอะอะไอ้เจ้าผ่านมาน่ะ ระดับไอเซน
เอาวะเออเขาไม่ได้เก็บไปเลย <laughs> แม่งมัวแต่ทึ่งแล้วไปเจอกะไม่เอาแล้ว
เกมได้ปะ
เทมาแล้วครับ อยากเอาไปขี่เดนเบลล่า
กูกำลังหาบอสอยู่เขาอยากลองกระสุนปืนเดี๋ยวจามหน้ามันมาแก้แค้น
อยากเห็นโคตรเอวโคตร
เกมมันไม่ได้มันมีเหี้ยอะไรเทม
ไอ้เหี้ยแพนซีหาจากไหนวะไอ้ต้นนี้ปะ นี่ไงสปีชีวาย มันกินอะไรวะ X
มันกินเสร็จ
ใช่ไหม ไอสัตว์เอ้ย
ไม่เสร็จก็อีกเนี่ยแหละ
เฮ้ยแล้วเตอร์ <laughs> น้องช่วยด้วย แม่งวิ่งปาหน้าไปด้วย
ดูว่าตอนนี้มันไล่เขาอยู่
อ่า โคตรเลือนอะ
ที่รักจิตมันให้หน่อยดิ
ไอ้แรปเตอร์ใช่ไหม
อืม
<laughs> แรปเตอร์จิ๋วเลย
ไอ้เหี้ยตัวคนเล็ก
โอ้ย ไอ้ต้นไม้นี่มัน จะได้ไหมวะ เขาว่าต้องเก็บ ดอกสปีชีวายให้ด้วย เหลือวะ ไม่เร็วเลย
เอาไม่เอาไอ้กิโลมากันเลย แล้วส่งไม่กลับบ้าน
แม่งไม่อยากว่านะแต่ว่าจับน้องได้แม่งก็เท่านั้นวะพวก เจอ บอสแม่งกัดเดียว ตายทั้งบ้านทั้งเมือง อยู่หลังไม่รอดหรอก หายไปไหนเนี่ย อ๋อนี่ มีกินแพนแซดกับอะไรอาชีพปิติปิติมัตรูมอะไรไม่รู้ นี่มีบูเจมข้างล่างอีกเต็มเลยอ่ะ
เราก่อนทำมาขุดไปไม่หมดเลย
เยี่ยม
บอลน่าจะดีสกว่าแบบ
ดีละ เซฟ
ไอ้เหี้ยเขากวนมาด้วยสี่ตัว โคตรเหนื่อย วิ่งหนีกันแบบ
ไป
ตัวยังหรอ
อ่า
ดูหน้าวะ
ไอ้ลูน่าอยู่ท่าแรปเตอร์อะไรวะน่ะ น่าสนนะ เฮ้ยสีน่ารักเลยตัวนี้เราแฟนชอบ
ที่มาข้างในเจ้าพวกตัวเดียว
ช่วยไงเอาว่ามันดีอ่ะ ไม่แล้วอย่างนี้มันแหลกเซิร์ฟแล้วเราเอาไปวางไฟบ้านนะ
มันได้ทำได้
เอาแล้ว
หวัดดี
ลองเอาไก่เลยได้บ้างวะ
เอ้ย เยอะเนี่ย พี่น่าอยู่ไหนวะอ๋อไปแล้ว
เขาอยู่เอาไปแล้วเฮ้ยไงล่ะ
พี่น่ามากับใบบุญใช่ปะ
ใช่เฮ้ยเขาอยากให้เจ้าเนี่ยมันหลับแต่เลือดมันน้อยไปวะ
ก็มีวิธีอยู่
น่าคิดว่าไงวิธีนะ
หน้าไม้ แล้วมาเดินมาของเขา
หน้าไม้ เออเรื่องนี้นะ อันนี้มันหลับไปวะเนี่ย
หลับ
เรามาเดินมาหาเขาแล้ว
หลับแบบไม่ได้กลับเลยเหรอมันมีหน้าไม้
พี่ลองยิงดูไหมอะ
มีอะไรที่มันสนุกดีสนุกดี
แป๊บนึงนะ ขอเช็คก่อน โอเคอันนี้ค่าหลับไม่ขึ้น เขามีหน้าไม้อยู่ไม่กี่ดอก3 ดอก ครับ ไอ้ที่ทำไมต้องเวลน้อยด้วยวะเองอะ
เขาไม่รู้ว่าแม่งได้ยิงแล้วแม่งตายเลยเปล่า
งั้นอย่าเพิ่ง
จำเป็นหน้าไม้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทีนี้มาทำไมเนี่ย เขารู้ละ เราจะใช้กระบองแต่ว่าขอเช็คได้มีกระบองของตัวเองก่อน พอทุบไปเนี่ยกี่ร้อย
damage 70 ไหวปะ เนี่ยหน้าไม้เขา damage 10เอง
น่าจะไหวนะ เดี๋ยวละ
เอาละมันหยุดกัน
มังกร passive ไว้ passive ไว้ passive ไว้
เอ๊ะเขาลองยิงหน้าไม้ใส่มันได้ปะ
ได้ ไม่ตายหรอก
เอ้ย damage 8เอง
เอาวะ
ชิวชิว
เอ้ย
จำละ
toxic kibble เย่
เย้ เพื่อทำกรงสารพิเศษให้มันนะ
ได้ไข่แล้ว ไอ้เฮียเปิดมาออกลูกเป็นตัว เป็นดิสไลท์เลย
เหี้ยนะแม่งปืนที่ถืออยู่ไม่ใช่ยาสลบ
เออแต่แม่งหลับแล้วอะ อยากใส่เลย เฮียมาแล้ววะ ดีนะเขาว่ามาเช็คก่อนว่าเขาสังเกตว่าที่ toxic เกิดเยอะ
เย่เย่ จะขี่ได้ด้วย
ยีได้ด้วยปั่นจัดเลย อะกลับบ้าน
เอาไงดี
เอากลับบ้านเลยก็ได้ ไหนๆยังไม่เล่นอะไรก็กลับบ้านเออ
ได้เขาจะมาทำกรงให้มัน
เหี้ยเร็ววะ
หรือไว้ในบ้านเราเลยวะ ในห้องเนี่ย
ไว้ในบ้านเราเลยก็ได้ รับ
มันคงไม่มีใครเอาหน้ามุดมาในบ้านเรานั่นบัดเด็กสัตว์กูหรอกมั้ง
เออจริง
เอาจะวางไว้ตรงกลางบ้าน กันแบบมันเอาหน้าไปโผล่ให้คนอื่นเด็ก
Anglerfish 50แสดงว่าเราต้องหมั่นวับ เอาไปวับมาบ่อยๆนะ อับแลนโดโดเว้ย
เดี๋ยวนั้นไม่งอยได้ Behavior S4 กำลังกินของในตู้หรือเปล่า ซอมโดโดไม่กินของในตู้ แล้วมันแดกอะไร บอกว่าดิ
เนื้อสักอย่างแน่เลยที่มันเลื่อนๆ
แดกเนื้อวะ
มันเป็นตัวเมียด้วยดิใช่ไหม เขาแม่งเลยแบบเห็นแล้วแบบว้าวเลย
พวกกูมันแดกเองไม่เป็นวะ
ต้องมาดูแลมันใช่ไหมได้ได้
เดี๋ยวเขาขอดูมันแดกเองมันวะ
ถ้าไม่เป็นไม่เป็นไร
โอเคมันแดกเองเป็น
เออถ้าไม่เป็นก็เดี๋ยวก็เจอสเต็ปเทพแค่นั้นแหละก็ลงแม่งแต่ให้เลือดกับฟูดอะไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็ ฟูดวัน
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เออมาแล้วเว้ย 1M แรมเชคเกอร์
ลองวะ
แล้วแต่นะเอาหาที่จอดให้
อ๋อ มึงโดนกูแน่ เตรียมปืนมีมะนาวก็พอ ไงวะ
นู่นห่างๆอะ ห่างที่อยู่ มีไลท์กิฟฟินด้วย ไปไหนแล้ววะ
เตรียมมดเกิดไม่อยู่เลย
เดินอยู่ข้างใน นู่นๆไกลๆนู่นเดินไปนู่นแล้วแรมเชคเกอร์แบนเดอริ่ง เจ้านายมีเรื่องเท่าไหร่แค่
ไม่กิบปิน
แล้วแต่ว่าอยากเก็บไปเปล่า
สวยซี ซีซีมันสวยมาก
ใช่
ยังไม่ติดเนอร์ละ ไม่เห็นตัว
ยาวๆเลยเดินมันอยู่ตรงข้าม ระหว่างที่รักกับกิฟฟินอ่ะ อยู่หลังกิฟฟินอ่ะ
อ๋อเห็นละ
เออแล้วมันเหมือนจะเห็นที่รักกันด้วย
ไปไหนแล้ววะ หัวนายละ
ตายตายละ ไม่แม่มอส1,200เลยว่ะ อยากเก็บไปหรือเปล่า
เหียได้ปะล่ะ
ได้อยู่นะเก็บไว้ก็ได้
โอ้ของโคตรเยอะแต่เราต้องเตรียมมันหน่อย
แมมมอสนี่เทียมยากแฮะ
โอ้แม่งคงระดับเอเซนเท่านั้นเลย ไอ้ศพว่าด้วยนะ ยิ่งเลเวลสูงยิ่งดับของดีเนี่ยวะ
เดินไปหาที่รัก เอากล้องจะอะไรที่รักบอก
เสียเทมะ
ได้นะ เอาเลย
เดี๋ยวโซนควรเก็บไปไหน ดูทรงแทงกันเองเห็นหลับ หลับ
เรียบร้อย ม่วง
ไอ้เหี้ยห้องกูที่ม่วงไปใส่ตัวอะไรวะ
มีอยู่6เองเขา
เดี๋ยวไปหากินมาเพิ่มมา
นี่ตรงมันมีคาโน่ โอ้ดูดิ power of kill ที่สุด ไม่เห็น
โคตรดี เหี้ยใส่เต็มตัวปะ
มองหน้า ไม่เต็ม ท่อนล่าง
เขาไม่มีอ่ะเขาไม่หาไม่เจอ
นี่ได้ละ